เป็นอีกหนึ่งดาราที่กระโจนเข้าสู่เวทีการเมือง ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ พระเอกแถวหน้าของเมืองไทย ทิ้งความหอมหวานของวงการบันเทิง สู่เส้นทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ ฟิล์มเลือกสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ด้วยเหตุผลว่าเป็นพรรคที่เห็นด้วยกับแนวคิดของตัวเอง ที่ต้องการผลักดันวงการบันเทิง วัฒนธรรมที่ดีงามของไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์สู่สากล
เพราะวันนี้เนี่ยคือพลังประชารัฐเนี่ยครับเขาเปิดกว้างในเรื่องของนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ คือผมบอกแล้วครับว่าผมถนัดอยู่สองกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มแพลตฟอร์มเทคโนโลยีและกลุ่มซอฟต์พาวเวอร์ก็คือการส่งออกวัฒนธรรมนั่นเอง คือพรรคอื่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเพราะจะมองข้ามสองกลุ่มนี้จะมองข้ามว่ามันเป็นเรื่องแบบห่างไกลประเทศไทยเราไม่มีหรอกหนังหนึ่งที่ทำเงินได้อะไรเงี้ยแต่เราอยู่กับวงการนี้มานานเรามีความรู้ความเชี่ยวชาญถูกส่งไปดูงานถูกส่งไปเรียนรู้งานหลากหลายประเทศ ที่จะเอามาพัฒนาประเทศไทยแต่มันไม่มีพรรคไหนที่มาสนับสนุนเต็มตัวพลังประชารัฐเจอท่านประวิตรบอกว่าฟิล์มมาทำเรื่องนี้สนับสนุนเต็มที่อัดเต็มกำลังเพื่อให้ประเทศไทยมีอีกหนึ่งการส่งออกที่เรียกว่าวัฒนธรรมขึ้นมา
ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ลงสมัครสสแบบแบ่งเขตในเขตสวนหลวงประเวศหมายเลขหนึ่ง โดยฟิล์มเห็นว่าเขตสวนหลวงเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญ มีทั้งวัดมหาบุตรหรือวัดแม่นาคพระโขนงที่รู้จักกันดี คนพุทธเดินทางไปกราบไหว้ มีศาลเจ้าคนจีน มีมัสยิดอายุ สองร้อย ปี ตั้งอยู่ริมคลอง ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำคนพุทธที่มาไหว้แม่นาคแล้วสามารถเดินทางไปล่องเรือ ชมวิถีชีวิตริมน้ำ เห็นศาลเจ้า เห็นมัสยิดที่สวยงาม พัฒนาเป็นตลาดน้ำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในรูปแบบฮาลาล
วันนี้เนี่ยทำไมผมถึงมาลงสวนหลวงเพราะว่าผมมองว่า กรุงเทพเราตอนนี้แบ่งทั้งหมดสามสิบสามเขตเขตสวนหลวงเป็นเขตเดียวที่ผมมองว่าจะทำโมเดลที่ หาเงินให้กับประเทศชาติเนี่ยได้เร็วที่สุด เพราะว่ามีความแข็งแรงในด้านของ location แล้วก็ในด้านของ เอ่อความพร้อมนะครับทางด้านของการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นพาหุวัฒนธรรมด้วยมีหลายเชื้อชาติปะปนกันอยู่ทั้งพุทธทั้งมุสลิมทั้งจีนและก็ต่างชาติ วันนี้สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยผม ส่งต่อเลยก็คือห้าสิ่งนะครับก็คือต้องเร่งพัฒนานะครับหนึ่งก็คือสร้างรายได้นะครับให้กับชาวสวนหลวงสองคือลดรายจ่ายนะครับสามนะครับมันจะต้องทำให้สวนหลวงเนี่ยกลับมาทันสมัยขึ้นอีกครั้งหนึ่งสี่นะครับทุกอย่างที่พูดเนี่ยมันจะต้องจับต้องได้ และก็ไม่ขายฝันนั่นคือเรื่องที่ห้าไม่ขายฝัน จับต้องได้ข้อสี่ก็คือจับต้องได้จากตัวผมอันดับแรกผมคือฟิล์ม รัฐภูมิอยู่กับประชาชนมานานทุกคนเห็นผมในจอทีวีมานานวันนี้ผมมาลงตัวเป็นๆให้กับทุกท่านได้สัมผัสกันเลยเอาความรู้ความสามารถทั้งหมดเนี่ยมาใส่ทั้งหมดอยู่ในแผนที่ เขตยี่สิบสองทั้งหมดนี้ดูแลประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคน
ฟิล์มบอกว่าต้องการผลักดันให้มุสลิมที่ทำอาหารฮาลาลอร่อยๆได้มีชื่อเสียงไปไกลทั่วโลกช่วยกันทำให้เกิดขึ้นเพื่อดึงนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมทั่วโลกมาใช้บริการร้านอาหารของไทย ซึ่งรับรองได้เลยว่าเม็ดเงินอุดหนุนจากกลุ่มฮาลาลทัวริซึมมีมากมายอย่างแน่นอนและธุรกิจต่างๆก็จะได้รับการอุดหนุนตามๆกันไปด้วย เมื่อมีแรงอุดหนุนจากกลุ่มนักท่องเที่ยวผลักดันให้มีโซนมุสลิมทาวน์หรือมุสลิมฮับมาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใช้รองรับการท่องเที่ยวแบบวิถีอิสลามหรือกลุ่มฮาลาล tourist มาผลักดันให้มี night market ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งตลอดจนการผลักดันให้มีการจัดงาน festival ขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ โดยจะร่วมกับชุมชนมุสลิมเพื่อสร้างวิถีฮาลาลไม่ว่าจะเป็นการประกวดอาหารฮาลาลในท้องถิ่นการเปิดการเรียนการสอนฮาลาล cooking class สำหรับนักท่องเที่ยว ฟิล์มได้นำนโยบาย เก้า ข้อในการส่งเสริมพัฒนาเขตสวนหลวงประเวศไปสู่สวนหลวงนัมเบอร์วันด้วยเก้าพลังของสวนหลวงอาทิการสร้างรายได้ด้วยตู้อัตโนมัติเปลี่ยนขยะเป็นรายได้แอปสวนหลวงร้องทุกข์และแนะนำธุรกิจการลดค่าใช้จ่ายด้วยการติดตั้งเครื่องกรองน้ำของชุมชนสวนหลวงทันสมัยด้วยการจัดทำแอปร้องทุกข์ร้องเรียน ขณะเดียวกันมีนโยบายที่จับต้องได้ไม่ขายฝันอย่างบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทนโยบายทุกช่วงวัยบุตรธิดาประชารัฐ ห้าหมื่น บาทนโยบายผู้สูงอายุ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาทลดเบนซิน สิบแปด บาทดีเซล หกบาทสามสิบ สตางค์เป็นต้นฟิล์มให้ความมั่นใจว่านโยบายที่เขานำเสนอสามารถทำได้จริงและมั่นใจด้วยว่าจะได้รับความไว้วางใจจากชาวสวนหลวงเลือกเป็นตัวแทนไปทำหน้าที่ในสภาด้วยความเป็นดาราที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีและนโยบายที่จับต้องได้เพื่อประโยชน์ของชาวสวนหลวงประเวศและคนไทยทุกคน ต้องจับตาดูว่าฟิล์มรัฐภูมิพระเอกชื่อดังจะเดินไปถึงฝั่งฝันได้เป็นสสตามที่ตั้งใจไว้หรือไม่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้รู้กัน